แมวน้อย หันหน้ามาดิ แมว แมวแมวแมว ไหนหันหน้ามาดูดิ ทำไมหน้าเป็นแบบนั้นอ้าวหน้าสองสี แมว <laughs> แมว ลูกแมว เอ้ยน่ารักเหรอ เอ้ย แม่มึงนี่สุดยอดเลย นี่ดูแม่มัน แม่มันก็ลายลาย ลูกมันหน้าสองสี นะ น่ารัก แมว แมว ตัวเล็ก ตัวเล็กแมวแมวแมว ชอบแมวแต่ว่าเลี้ยงไม่ได้เป็นหอบ แมวจรเยอะมากน่ารักแมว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 หันหน้ามาดิแมว กูเรียกลูกมึงไม่ได้เรียกมึง ดูหน้าสองสีดูดิ แบ่งกลางพอดีเลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย นี่แม่มัน